มันเป็นวัด เป็นบ้าน <coughs> อนาถบิณฑิกเศรษฐี สถานที่ ความ สำคัญเศรษฐีที่ <coughs> ดูแล พระพุทธเจ้าดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ ที่ บ้านแกก็มีเสียบ้านเศรษฐีก็มี ความยิ่งใหญ่ ใน ความเป็น เศรษฐีผู้ใจบุญ เป็นรอบ บ้านที่มีความสำคัญ
อาจารย์พระศรีวลีนะ
บริเวณบ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ถือว่าเป็น ผู้ที่ดูแลพระพุทธศาสนา ที่มีความสำคัญ ในความสำคัญต่อ วัดวาอารามสำคัญต่อพระเจ้าพระสงฆ์ ในการสนับสนุน ดูแล ไม่ให้บกพร่องในอาหารการกินอันฉัน ถือว่าเป็น ผู้ใจบุญ ใจบุญ เดี๋ยวเขาก็มา ดูมาเห็นชอบ